เสิร์ฟข้ามมา ยกไปพี่เตี้ยเตะเซเน็ตดีไหมเปี้ยงให้เปี้ยงโอ้โหลูกนี้เตะดี เสิร์ฟข้ามไปพี่พงษ์พัฒน์ ยกมาพี่เขียวปาเซเน็ตเปี้ยงเซเน็ต เปี้ยงโอ้โหยังได้อยู่ น่าเสียดายทางด้านทีละ กาจะแก่ขึ้นมา กลับมาอีกทีหนึ่งพี่เตี้ยเปิดด้วยขวาเอาไม่ โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ทำเลยครับ ยกมาเปี้ยงโอ้เปี้ยงโอ้โหเตะไปไหนพี่น้อง เปิด ซันแบ็กใส่เน็ตดีกว่าเปี้ยงเน็ตดีกว่าเปี้ยงโอ้โห ยังเป็น number one in the world อยู่สำหรับพี่เตี้ย มาดูอีกลูกทีเด็ดทีขาดนะครับเปี้ยงลูกนี้ เคลียร์ ลงไปฝั่งตรงข้าม รับไม่ได้กันเลยทีเดียว อ้อมน้อยจะได้เสิร์ฟ อ้อมน้อยเสิร์ฟไปที่หนองแขม ข้ามไปเปิด ยกมาปาเซเน็ตนี่เนี่ยเซเน็ตนี่เนี่ย เปิดมาเอ้าเปิดครับพี่เตี้ย ซันแบ็กโอ้โหซันแบ็กเข่าน้อย ยกมาปาดแก้มาก่อน เสีย อ้อมน้อยเสือไปอีกทีหนึ่ง เปิด หยอดโอ้ยลูกนี้เซ เปิดงามครับซันแบ็กใส่เน็ตเปี้ยงเน็ตเปี้ยง <laughs> ยังไม่เป็นรองใครครับเรื่องซันแบ็กใส่เน็ต เตี้ย นาแกครับนาแก จะวิ่งซันแบ็กแล้วโอ้โหแตกง่ายๆครับทางด้านพงษ์พัฒน์ พัฒนพงษ์คำสมานจากอำนาจเจริญ 1-0 ครับอ้อมน้อยจะได้เสิร์ฟไปที่เขตภาษีเจริญยกมา ข้ามมาก่อน ทีละได้ลูกยกไปไหนครับอ้อมโอ้โหลูกนี้ ยกไม่เข้าจุด พี่พลเสิร์ฟข้ามมานานๆมาทีหนึ่ง มาดูลูกเตะซันแบ็กใส่เน็ตโอ้โหซันแบ็กใส่เน็ตโอ้โหไม่ โดนเน็ตครับลูกนี้น่าผิดหวัง 1-0 ครับอ้อมน้อยเสิร์ฟข้ามไป พัฒนพงษ์คำสมานจากอำนาจเจริญชงมาเอาล้นมา โอ้ชงเองลากเองเตะเซเน็ต ควก โอ้ 2-0 ครับ พอเตะใส่น้ำแล้วมันคนละแบบ เสิร์ฟทิ้งไป แตกง่ายๆลูกนี้ เสิร์ฟมา ไม่มีปัญหามาดูซันแบ็กหนักๆเปี้ยงโอ้โหลูกนี้ มาพี่เขียวเอาคืนเขียวเอาคืนโอ้โหยังได้อยู่ต่างคนต่างแน่นโขข้ามไปก่อน มา พี่เขียว ข้ามมาอีก ซันแบ็กหนักๆซันแบ็กนรกเอาไม่ซันแบ็กครับ เอามาดูซันแบ็กนรกเปียงนรกเปียง <laughs> นี่แหละ นี่แหละเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง มาดูอีกลูกซันแบ็กปูกซันแบ็กปวกโอ้โหลูกนี้ ล้มทั้งยืนเลยทีเดียว มีปัญญากินกินไปครับทางด้านอบต.อบต.ไม่เคยกลัวครับ เตะกินน้ำ
1 2 1
มีปัญญากินไหม
2 เท่า
คนแถวนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์เพราะอบต.นี่แหละ เสิร์ฟข้ามมาครับพี่พล ทีละ รับได้ยกไปเตะเซเน็ตเปียงเซเน็ตเปียงโอ้โห
โดดสูงๆเนี่ยยุ่มดากยุ่มดาก
มาเอาวิ่งไปเปิดครับ
ยุ่มดากเลยยุ่มดากโดดสูงโดดสูง
มาดูเตะใส่เน็ตเปียงเตะใส่เน็ต เปียงโอ้โหรับไม่ได้ครับลูกนี้ เตะดี
ก็ได้ให้บอกวิธี
10 ลูกเพิ่งข้ามลูกเดียว
แล้วเนี่ยครับแล้วบอกให้เราโดดสูง
อ้อมน้อยเสือไปไหนหาช่องแล้วเสือข้ามไป ไปที่พี่พล ยกมาพี่เขียวปาดเซเน็ตไม่โดนครับไม่โดนเน็ตหน้าผิดหวังมากเลยเปียงโอ้เปียงโอ้ยลูกนี้ มาแล้วครับมาแล้วเตี้ย
สปริงโตโดดสูง
ไม่ใช่เตี้ยรอบโลกนะครับ เป็นเตี้ยนครพนม
3 3
เสิร์ฟข้ามไปอ้อมโอ้โหลูกนี้ พี่พลเสิร์ฟมา ไปเปิดดีโอ้โหไปเปิดดีครับลูกนี้โอ้ ฝากตัวเอง